นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo a b a c บางนา U2Pay TV โรงงานผลิตจอสกรีน LED Ice LED
ปรบมือดังๆต้อนรับน้องอาร์มครับ
ว้าว
สวัสดีครับ ผมสุภวิทย์ทัชนชัยชื่อเล่นชื่ออาร์มครับอายุ 16 ปีครับผม
น้องอาร์มอายุ 16 ปี คิดว่าเรามีอะไรมาสู้กับพี่ๆที่เขามีประสบการณ์มากกว่าได้บ้างคะ
ก็ความเป็นที่ยังเป็นเด็กอยู่อะครับ แล้วก็เสียงเพลงครับผม
เสียงเพลง
ใช่ครับ
นี่เรียนรอดออยู่ป่ะจ๊ะ
เรียนครับปี 2ครับผม
ผมยาวแล้วหล่อไหมเนี่ย
อันนี้ก็ต้องลองดูนะ
<laughs> น้องตอบไม่ถูกเลย
สิ่งที่อาร์มต้องระวังที่สุดในชีวิตของการเป็นนักแสดงตอนนี้ คือระวังหมอหยกอะลูก
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
เมื่อความรักที่เคยหวาน กลายเป็นความขม เมื่อฉันกลายเป็นแค่ลมในสายตาเธอวันนี้ ไม่มีแรงเหลือ เมื่อคนที่เคยไว้ใจทำร้ายกันได้ลง เกิดเป็นแผลที่ตรงจิตใจ ก็ไม่ระวัง กว่าจะรู้ว่าโดนหักหลัง ก็ทิ้งกันไป เปลี่ยนให้ฉันเป็นคนอ่อนแอ แต่ไม่ได้แปลว่าขอให้เธอกลับมารักกันเข้าใจไหม แค่หัวใจมันไม่เคยเจ็บขนาดนี้ หัวใจมันไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน ที่ฉันตอนนี้บ้าบอไม่มีเหตุผล ก็รู้ไว้ ว่าหัวใจมันไม่เคยโดนกรีดเป็นแผล แต่ฉันอยากให้เธอรู้สิ่งเดียวที่ฉันแค่ คือหัวใจฉัน เพราะมันต้องทนอยู่เพื่อสู้ความจริงให้ไหว หัวใจมันไม่เคยเจ็บขนาดนี้ หัวใจมันไม่เคยรักใครเท่าเธอ มาก่อนที่ฉันตอนนี้อ่อนแอเพราะเพียงแค่ฉันทนพิษบาดแผลไม่ ได้ ขอบคุณครับ
และนี่คือน้องอาร์มครับ
เสียงดีจริงๆนะครับ เอาอนันดาครับเชิญครับ
เฮ้ยสุดยอดชอบมาก
ขอบคุณมากครับ
อยากจะบอกให้ หมอหยกช่วยใจเย็นหน่อยฮะหายใจ
โอ้ย
รู้สึกว่า16ก็คุกเหมือนกันนะใช่ป่ะ ตอนที่ออกมาเนี่ยดูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าพอร้องเพลงนี่เปลี่ยนไปเลยนะ คือเป็น performance ที่ดีมากอยู่ในหนึ่งของโชว์โปรดในคืนนี้เลยฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครูแพมครับ
น้องอาร์มมีเสียงร้องที่พี่แพมชอบมากแล้วก็เป็นใบหน้าที่กำลังจะพัฒนาไปเป็นคนที่หล่อนะคะ
ขอบคุณครับ
คิดว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
มาถึงท่านสุดท้ายนะฮะพี่ก้องครับ
หมอหยกเก็บอาการหน่อย โอ้โห ของก็ดี
จะขอบอกว่า อาร์มเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก
ขอบคุณมากครับพี่ก้อง
เวลาที่อาร์มร้องเพลง นะคะและพี่ก็คิดว่า อาร์มต้องเป็นนักร้องหรือเป็นศิลปินที่มีรูปร่างหน้าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็หล่อกว่านี้อีกเยอะแต่สิ่งสำคัญ ระมัดระวังตัวเองให้ดีภัยพวกภัยอันตรายมีอยู่แยะมากมายลูก
ขอบคุณนะครับเรา commentator ทั้ง3ท่านของเราขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องอาร์มครับ
ขอบคุณครับ
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H 3G Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo A-BAC บางนา Palladium World Shopping U2Pay TV Ice LED บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์